เอามาครับท่านผู้ชม พามาชมรถที่ร้านช่างดำครับ ร้านอาเฮียดำนะครับ โอ้โห ร้านพี่ชายที่น่ารักนะครับ มาหาแกนี่ได้ความรู้หลายๆอย่างนะครับ ปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ เรื่องธุรกิจนะครับ แกนี่ให้ความรู้เยอะนะครับ อ่ะ วันนี้ก็มานำเสนอนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็มานำเสนอ นิสสัน บิ๊กเอ็ม นะครับ ตัวนี้ฝาดำนะครับ นิสสัน บิ๊กเอ็ม ฝาดำโอ้ ต้องร้อนๆนะครับ คันนี้ไปเช็คมาแล้วครับ พี่ดำบอกว่าเอามาเช็คครับ พี่ดำบอกว่าเอามาเช็คครับ เมื่อกี้แวะไปที่ที่บ้านนะครับ ที่ข้างในนะครับ แกบอกว่าเอามาเช็คอยู่นี่นะครับ น้ำดื่มทางนี้ก็มีเยอะแยะนะครับ มีถังขายมีอะไรขายหมดครับ นี่แผงโซล่าเซลล์นะครับ มีหมดนะครับ ใครที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำก็มาติดต่อได้ครับ ของพี่ดำนะครับ ช่างดำครับนี่ แพ็คละสามสิบห้าบาทนะครับ ขายส่งนะครับ สามแพ็คร้อยนะครับ นี่ ของพี่ดำนะครับ ตัวนี้นะครับ นิสสัน บิ๊กเอ็ม นะครับ แต่ไม่รู้ปีไหนนะครับ แต่ราคาโดนใจนะครับ ก็ไม่ได้จอดที่บ้านนะครับ เลยไม่ได้ทราบรายละเอียดนะครับ แต่ราคาโดนใจจริงๆครับ มีเล่มนะครับ คัสซีสวยครับ ยางสวยนะครับ นี่ดูครับ ยางนี่สวยครับ ถ้าไปแยกขายก็กำไรล้วนๆครับ ยางหลังพอใช้นะครับ คัสซีสวยนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะครับให้ดูโดยรอบเลยนะครับ ดูครับคัสซีสวย หน้าฝนครับ โดนฝนโดนอะไรหน่อย โอ้ มีหนังยางด้วย เบาะก็สวยครับ พวงมาลัยก็โอเค คันนี้พี่ดำถามแกเมื่อกี้ครับ แกบอกว่าเปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็เอามาเก็บงานแล้วครับ แกบอกว่าเอามาเก็บงานแล้ว ตรงไหนที่มันติดขัดอะไรก็แกบอกว่าเอามาเก็บงานครับ นี่ดูภายในครับ ภายในครับ ห้องเก๋ง ดูเอาครับ มีกุญแจด้วยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูโอ้ คือนิ่มแท้ โอ้ แน่นอนแน่นอน โอ้ เครื่องนิ่มมากครับท่านผู้ชม โอ้โอ้ นิ่มมากเลย ไม่ธรรมดานะครับ คุ้มครับ คันนี้คุ้มแน่นอนครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟดูก่อน เปิดตรงไหนเนาะไฟ ตรงนี้บอก ใช่ไหมเปิดตรงไหนเนาะเดี๋ยวดับเครื่องดูครับติดไมค์ครับ โอ้ก็พัดลมต้องไปใส่ฟรีปั๊มใหม่นะครับ ใส่น้ำยาฟรีปั๊มนะครับ ตรงนี้ก็ท่อจะรั่วหน่อยครับ ท่อจะรั่ว อ่า อ่าที่ผมเห็นกับตาครับจะมีท่อรั่วตรงนี้นะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ ต้องไปใส่น้ำยาฟรีปั๊มใหม่ ให้มันหนืดหนืดหน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ถือว่าสวยครับสวย คัสซีก็สวย ยางก็สวย โอ้ เฉพาะคัสซีก็หมื่นกว่าบาทแล้วครับ ซื้อขายกันครับนิสสันบิ๊กเอ็ม หมื่นกว่าบาท แล้วก็เครื่อง เครื่องก็ตีไปเครื่องพร้อมเกียร์ก็สองหมื่นกว่าบาทแล้วครับ โอ้คุ้มครับท่านผู้ชม ใครได้ไปนี่คุ้มเลย อ่ารีบๆกันเข้ามานะครับพอเอ่อลูกค้าก็ ทักทายแกมาเยอะครับ โทรมาหาแกเยอะครับมีแต่โทรนะครับขายยังขายยังครับ แต่ยังไม่มีคนเดินทางมาดูเยอะเท่าไหร่นะครับ ถูกจริงครับคันนี้ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ มา อ่ะไม่ต้องพูดมากครับของดีมาดูเอาเองเลยนะครับ หรือโทรมาที่วีระดั้มแต่งก็ได้นะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับ เดี๋ยวจะประสานกับเอ่อเสียดำนะครับช่างดำครับอาเฮียของเรา อ่าฝากด้วยนะครับนี่น้ำดื่มครับ น้ำดื่มช่างดำนะครับนี่แล้วก็แผงโซล่าเซลล์นะครับราคาถูกๆเร้าใจนะครับโดนใจครับ ก็มาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้วีระดั้มแต่งด้วยนะครับสวัสดีครับผม